สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 สิงหาคมปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้ก็มีเวลาสายๆนะครับเนาะ ลงแนวทางให้ FC ที่เป็นแนวทางที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ถ้ามีเวลานะครับเนาะ ก็จะต่อด้วยที่ลาวพัฒนาให้นะครับเนาะ มี FC ขอมาว่าลงลาวพัฒนาก่อนได้ไหม จะได้เปรียบเทียบและจะได้คัดถูก วันจันทร์มีเวลาน้อย บางทีหาคลิปไม่เจอประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมีเวลาลงให้นะครับเนาะ สำหรับคอลาวพัฒนานะครับเนาะ มีเวลาลงให้ บอกว่าบางทีหาคลิปไม่เจอเลย เจอตอนออกแล้วก็มี บางทีลงก่อนเนิ่นๆได้ไหม ประมาณนี้ก็เดี๋ยวมีเวลาลงให้นะครับเนาะ สำหรับคอลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวนี้ขอฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ ฮานอยมันวันต่อวันนะครับเนาะ ลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้นะครับ มีเวลาลงให้นะครับเนาะ อาจจะบ่ายๆเย็นๆครับเนาะ ดูก่อน ตอนนี้เอาฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอย ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะ วันอาทิตย์ 25 สิงหาคมปี 67 ก็วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสๆ ลมพัดเย็นๆนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ เขาบอกวันอาทิตย์วันหยุดชอบเบิ้ลก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ เบิ้ลไหม ก็หวังว่าอย่าเบิ้ลเลยนะครับเนาะ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับ ฮานอย ยิ่งเบิ้ลยิ่ง go so big เลยนะครับเนาะ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบาก เขาบอกเสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ลก็ ผมว่าเบิ้ลแทบทุกวันนะครับเนาะ อย่างเมื่อวานพี่เขาก็เบิ้ลนะครับเนาะ ก็ดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะ ดูผลเมื่อวานก่อน เมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะ ลงในช่องชุมชน เมื่อวานติดธุระนะครับเนาะ พาทุกคนไปเตะบอล ไปทำธุระโน่นนี่นั่น ไม่ได้มีเวลาอัดคลิป ก็ลงช่องชุมชนให้นะครับ ลงช่องชุมชนให้ ใครเจอก็ดีใจด้วยครับเนาะ ใครเจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ใครกดติดตามไว้คาดว่าเจอแน่นอนครับนะ ถ้าคนกดติดตามไว้ แต่ถ้าไม่กดติดตามยังไงก็ไม่เจอนะครับ มันก็คล้ายๆ Facebook นะครับเนาะ ถ้าเรากดติดตามใครไว้ เป็นเพื่อนใครไว้ ถ้าโพสต์ปุ๊บก็น่าจะเห็นนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เห็นไม่เป็นไรครับเนาะ ก็วันนี้ก็ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนครับ เมื่อวานรอบ 5 โมง สองตัวล่างก็ 03 นะครับ 0 เดินดีครับเมื่อวาน สามตัวบนก็ 200 นะครับ ก็ 200 นะครับเนาะ 03 ก็ 200 ฮานอยจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ จับทางได้ ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ถ้าจะให้จับทางได้ บางทีก็จับถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับเนาะ ไม่มีโชคนะครับเนาะ อย่างเมื่อวานก็ 0003 นะครับเนาะ พูดง่ายๆ 0003 0003 ของเราไม่มีนะครับ 03 เรามีแต่ 23 นะครับเนาะ แต่00ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เบิ้ลไม่ต้องพูดถึงจบเกมนะครับ ถ้าเบิ้ลจบเกมเลย แล้วก็รอบ6โมงนะครับ2ตัวล่างก็56 3ตัวบนก็726เห็นไหมครับก็อยู่ประมาณนี้ไหม5626บ้านเราก็6265นะครับมาพูดง่ายๆจับทางได้บนได้ล่างเลยครับเนาะแต่เมื่อวานเสียดายครับเนาะ2ตัวล่าง56 3ตัวบน726 56เราไม่มีนะครับเนาะเราเป็น46แทนเสียดายมาก726เราก็ได้26เต็มๆครับเนาะตัวนี้เลย ตรงๆไม่ต้องกลับเลยแต่เสียดายครับเนาะ726หลักร้อยเราไม่มีครับเนาะ หลักร้อยเราเป็น4นะครับเนาะเราเป็น426เสียดายอย่างแรงนะครับเนาะ เสียดายอย่างแรงเลย ไม่มีโชคนะครับเนาะ เสียดายครับเนาะอุตส่าห์จับหลัก6ได้แล้ว พี่ก็เป็น5626น่าจะเป็น46น่าจะเป็น4626นะครับเนาะ ไม่มีโชค ก็มาที่รอบ1ทุ่มนะครับ รอบ1ทุ่ม2ตัวล่างก็53 3ตัวบนก็931 53กับ931ก็อีกแล้วนะครับเนาะ เสียดายมากออกแนวนี้เสียดายทุกทีเลย5331บ้านเราก็3135นะครับเนาะพูดง่ายๆ3135เราไม่มีนะครับเนาะเสียดาย เราไป36โน่นเนาะข้ามไปแต้มหนึ่ง31เราก็เป็น32แทน ก็31 35 เรา32 36เสียดายนะครับเนาะเสียดาย ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะ หวยไม่ใช่ถูกกันง่ายๆนะครับเนาะ ตั้งหลายตัวจะจับถูกได้ก็ถือว่าโชคแล้วเนาะถือว่ามีโชค ก็วันนี้ไม่ถูก เมื่อวานได้เดียงเดียววันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะก็ย้ำนะครับลงให้ทุกวันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็ข้ามไป ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็นี้ก็สะดวกจดก็จดไว้เหมือนเดิมนะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม สำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ ก็ย้ำ เทคนิคให้นะครับเนาะ ผมขึ้นโพยให้นะครับ กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับ คนที่สะดวกจดนะครับ คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ เผื่อมีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่นะครับยังลุ้นกับลูกกับหลานนะครับเนาะ แคปไม่เป็นประมาณนี้ จด สะดวกจดมากกว่าก็ อย่างที่บอกนะครับขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลย ถ้าตัวไหนพูดไปไม่ตรงกับตัวเลขที่ขึ้นโพยนะครับเนาะเอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับ ผิดถูกก็ว่าไปตามโพยนะครับเนาะ โพยเป็นหลักโพยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ บางทีตาเห็นอย่างปากพูดอย่างนะครับเนาะ เอาตัวเลขเป็นหลักนะครับ วันนี้เด่น 2 เด่น 3 นะครับ จับคู่ 10 20 23 25 30 31 35 50 ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น 2 เด่น 3 จับคู่ 10 20 23 25 30 31 35 50 นะครับ ก็ 8 คู่นะครับเนาะ ให้เน้นไปที่ 20 23 แล้วก็ 30 นะครับ 20 23 แล้วก็ 30 ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว 3 ตัวก็มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 520 523 530 แล้วก็ 510 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 520 523 แล้วก็ 530 นะครับ 3 ชุดตามลำดับนะครับเนาะ ก็ชุดเดียวกันนะครับกับชุด 2 ตัว ถ้าใครเป็น FC ที่ติดตามกันมานานน่าจะรู้นะครับเนาะ ว่าตัวเด่นชุด 3 ตัวคือชุดไหน ก็ชุดเดียวกันกับชุด 2 ตัวนะครับ แค่หลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ ชุดสำหรับคอฮานอยวันนี้ วันอาทิตย์นะครับเนาะ เขาว่าวันเสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ลก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ เขาชอบเบิ้ลเราก็ลุ้นว่าจะเบิ้ลนะครับเนาะ สวนทางกัน ถ้าเบิ้ลก็จบเกมนะครับเนาะ ตัวใครตัวมันเลย ถ้าเบิ้ล เพราะของเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับในช่องเรา ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วน 31 35 นะครับเนาะ ก็เป็นตัวเดิมนะครับเนาะ 31 35 เป็นตัวเดิมที่ออกมาเมื่อวาน ก็วันนี้ก็ได้มาก็เอามาเหมือนเดิมนะครับ เอามาเหมือนเดิม เพราะว่ามันได้อย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ